วันนี้เราพามารับชมไอ้เจ้ารถกระบะแคปขับ 2 ยกสูงทางค่ายโตโยต้าซึ่งเป็น minor change หรือว่าไฟตารุ่นปัจจุบันนะครับ เพียงแต่หน้ากระจังนะครับ ก็เปลี่ยนไปตามปี แต่ว่าลวดลายรูปทรงนี่ก็คือตั้งแต่ปีนี้นะครับ 2020 ที่เรานำมารีวิวเนี่ยจน 2023 ก็ใช้หน้าตาเดียวกันนะครับ ปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย ความน่าสนใจของรถยนต์คันนี้ในวันนี้ก็คือ ราคานะครับที่เราขายนี่คือเป็นเจ้าของได้ทุกคนจับต้องได้ง่ายในราคาพิเศษถูกกว่าตอนเดียวมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ราคาเดี๋ยวเรามาขายกันอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนั่นเองได้ตัวขับ 2 ยกสูงด้วย ความพิเศษนะครับก็ ตัวโครงสร้าง ก็จะเป็นโป่งล้อใหญ่เหมือนกันทั้งรถนะครับ ซึ่งเป็นรถแคป ไม่ว่าทรงเตี้ยหรือทรงสูง แต่ข้อดีคือมี torsion bar ที่เป็นตัวปรับระดับ หรือว่าทรงตัวของตัวรถนั่นคือสูงกว่านะครับ ได้จานดิสเบรกที่ใหญ่กว่านะครับ ได้น็อตล้อที่เป็น 6 รู ได้บันได มากับตัวรถ เป็นตัว Prerunner นะครับ เป็นสัญลักษณ์ Prerunner หลังจากนี้ปี 2021 ก็จะเป็น Superflex Suspension หรือว่าชักแหนบจาก 5 ตัวเหลือ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านิ่มแล้วนะครับ ก็ใช้ได้สำหรับรถยกสูง แล้วก็ได้กันชนมากับตัวรถเลยนะครับ มากับออกข้างนี้ต้องมีแน่นะครับ ตัวสูง แล้วก็ เป็นตัว Entry เริ่มต้นที่ได้มือเปิดชุบโครเมียมนะครับ ทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ มือเปิดซ้ายขวาขวาท้าย และไฟท้ายเป็น LED คล้ายเลข 3 นะครับ ไฟท้ายไฟเบรก ส่วนไฟถอยก็เป็นหลอด LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ย ยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับ เป็น หลอดฮาโลเจนนะครับ ภายในก็ดีไซน์ คล้ายๆกันนะครับ กับตัวเตี้ยก็คือได้เบาะผ้านะครับ ผ้าหยาบสีดำแต่พวงมาลัยนะครับ ความพิเศษจะได้เป็น multifunction เป็นยางไวนิลเหมือนเดิมนะครับวงแต่ว่าได้ฟังก์ชันซ้ายขวา กุญแจเป็นรีโมท เกียร์ manual 6 speed แล้วก็ได้ปุ่ม Eco Power Mode หน้าจอเรือนไมล์ถูกเปลี่ยนจาก ตัว Entry นะครับ ที่เป็นตัวแคปเตี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกับตัว Mid แคปเตี้ย แล้วก็ตัว Prerunner เริ่มต้น ได้ตัวเรือนไมล์อันนี้เลยนะครับ ไมล์กิโล 27,597 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ออกห้าง 700,000 กว่าบาท วันนี้เรามาจำหน่ายนะครับ ขายกันอยู่ที่นะครับลดให้แล้วนะครับ 479,000 บาทนะถูกมากเลยนะครับ 479,000 บาท ได้ขับ 2 ยกสูง ได้ปี 20 2020 ไมล์ 20,000 กิโล ได้เป็นหน้าหมูนะครับ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์มามีให้ครบเลยนะครับ รถจด จากกรุงเทพมานะครับ มือหนึ่งป้ายแดงเลย 479,000 บาท ตัวผ่อน ตลอดสัญญา 7 ปี ผ่อนต่ำสุดได้อยู่ที่ 8,000 กว่าบาทโนดาวนะครับ หรือว่าออกรถ 3 บาทตามโครงการของ KR Smart Car เลย รับประกันเครื่องเกียร์ให้นานสุด 3 ปีออกรถ 3 บาท มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปีรถยกรถสไลด์นะครับ ครั้งละไม่เกิน 150 กิโลเมตรต่อ 1 ครั้งไม่นับจำนวนครั้งฟรี 1 ปี มีให้นะครับ ล้อเป็นขอบ 17 ยางคู่ตัวยังใช้งานได้อีก 2 ปีเต็มๆ สบายๆ เพราะว่าไมล์กิโลเพิ่งขึ้นใช้งานได้ที่เพียง 20,000 กว่ากิโลนั่นเอง Revo 2.4 Prerunner นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือขับ 2 ยกสูง ขับ 2 ยกสูง สวยๆเลยในราคา 479,000 บาทผ่อนต่อเดือนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ สัญญาได้นานสุด 7 ปีหรือ 84 เดือนนะครับนี่ความใหม่นะครับ ตัวกรนะครับ จับตัวแคปนี้ยังเงาๆอยู่เลยนะครับนะรับประกันนะครับ เรื่องพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ชนหนัก ตรวจพบตรวจเจอภายใน 1 เดือนเดินทางมาจากไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คืนให้เต็มจำนวนนะครับ รับประกันให้เลยว่ารถคันนี้สวยงามมากเลย เดี๋ยวตอนนะครับ ลูกค้ารับรถเดี๋ยวเราจะมีขัดนะครับ ขัดปัดเงา เคลือบเพราะรถสีขาวเวลาโดนน้ำหรือว่าน้ำสาดถ้าเราไม่เช็ดมันจะมีคราบทางหรือว่าลายน้ำนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราขัดให้อย่างนะครับ เรียบสวยงามเดี๋ยวเรามาดูทางเครื่องยนต์กัน 20,000 กิโลรับประกันความฟิตนะครับความแน่นใช้งานได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์GD รุ่นใหม่ด้วยนะครับ คือไม่มีสายพานหน้าเครื่องนั่นเองหรือสายพาน timing นะครับ ก็ขับกันแบบสบายๆยาวๆนะครับรีโวทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวหรือ cab ตัวเริ่มต้นได้ถุงลมนิรภัย 3 ลูกนะครับ ด้านผู้ขับขี่ตรงพวงมาลัย ด้านซ้ายและตรงหัวเข่าผู้ขับขี่ครับ และมีเบรก ABS ให้ทุกคันด้วยนะครับ นี่คศ 2020 นะครับ แท้ๆเลยนะครับ ไม่มีแปลงหน้านะครับคศ 20 หน้าหมูป่านะครับ ไฟหน้าปูด หน้ากระจังสีเทา 2021 ถึงปัจจุบันก็จะเป็นหน้ากระจังชุบโครเมียมนั่นเอง สวยน่าใช้นะครับ 479,000 บาทก็ถูกกว่าตอนเดียว ป้ายแดงออกห้างได้แคปขับ 2 ยกสูงที่ใช้งานไป 2 ปีกว่าๆและขับไป 20,000 กว่ากิโลกันนั่นเอง มีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ช่วงล่างอะไหล่มีรับประกันให้หมดเลยกับ KR Smart Car รับประกันการชนหนักและพลิกคว่ำจมน้ำการันตีโดย KR Smart Car นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้กับ Hilux Revo กับ 2 ยกสูง Prerunner 479,000 บาทครับ สวัสดีครับ